สวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี แฟนคลับเจ๊ปวงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL หม่องเก่าพี่น้องหม่องเก่า บ้านใหม่พานทอง เคยมาแต่ปีก่อน ยายป่วงไปอาบน้ำมา
นี่อาก็มีแฟนขาวที่ซื้อมาใหม่
หม่องเก่า อยู่อู่รถ สากรถหลายๆมาปีก่อน ปีก่อนฝนตก จืน แล้วปีนี้บ่ตกดอกมันยังครึ้ม ครึ้มหนาวพร้อมพี่น้อง
ยังไงนะ
อืมว่ามันจะอาบแล้วสิบ่หนาวมันหนาวอยู่
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
อืมบ้านบ้านเฮาทั้งทั้งฝนทั้งหนาวแม่
ครับตอนนี้
แม่น
โอ้ ถ้าฝนก็ยังเข้าใจอยู่แต่ที่นี่พอมันหนาวนี่นะ
เออ เดินดีพี่น้องสถานที่กว้างขวางดี อืมทั้งเขาทั้งร้านทั้งหน้าทั้งเบียก็มี ร้านกับข้าว นี่เป็นอู่รถ ปีปีกะปีก่อน ยิบปวงเด อู้นั่งอยู่หม่องพุ่นหม่องอัน อันอิหยังก่อน แนวห้อยรถแนวหยังนี่นะ ลอกเกินลอกขาลอก พุ่นอยู่พุ่น ปีนี้ใครอยู่ฝนบ่ตกบ่เละ ซากรถชนกันพี่น้อง หัวซ่อม รถทีมงานเฮาก็มาเบิดแล้ว บริเวณดีพี่น้อง ถ้าอยากบ่อยากนอนอยู่เดินก็ไปนอนอยู่ นำป่าก็ได้ป่าผักกฐิน แต่ว่าระวังแต่กระเบิดระเบิด แม่พญาลุงนภาไปเข้าห้องน้ำมา เอ้ยพาเก่งเอ้ยนางนี่เนาะอสมนอน เขาเจ้านอนเบิดบ่มีคนคุยพี่น้อง
ขึ้นนะแม่ แม่ยังเราว่าจะคือว่าน่ะ แต่ก็ตุ้มตะขอบ
ก่อน น้องเขานอนกันหมดแล้ว เบิ่งแม่นุ่ย นึ่งข้าวพี่น้อง
นอนบัดนี้ งานแล้วแล้วโอ้ย
โว้ยไปอาบบ่เด้ บ่หนาวซ้ำถึกน้ำ
แม่อยู่ไหนจักบาทแม่
พูดบ่ได้เสีย
บู๊บ่
อืมมันเคยไปอาบอยู่พุ่นเด้
ทางไหนคะ
ร้านอาหารแหม
โอ้ย จ้า ลองไปลองดู
อยู่หลังร้านเขาเข้าไปโลดเออ
เสียเดี๋ยวเขาเก็บสิบบาท
เพิ่นว่าปกติแล้วเขามีผู้เป็นหมอใหม่
คันรอบนี้พันนี่มีเก็บเด้เมียแต่ว่าคันรอบค่ำเนี่ยเอาปีปีนั้นก็บ่ได้เสียนะ
เสีย
เดี๋ยวปีเขาว่ามีผู้ผู้จัดงานเป็นคนเสีย
แม่นเพิ่นก็เพิ่นเหมาไว้แม่นอยู่
ครับ
เพิ่นเหมาไว้ แล้วแม่จะก็บ่ไปจอดหม้องเก่า คุณดิ
ยังบ่ทัน ไปข้างนอก
จะไปจอดหม้องพุ่นเด้อปีนั้นเอามาอยู่หม้องอันขาหลอกเขา
บางทีกะโหลก
มันมันจะอยู่ใกล้น้ำไหม
บางทีกะโหลกพวกนั้น ห้อยรถติด ล้มหมด
โอ้ยบ่ได้เอาเบ็ดมานำเว้ยเนาะนี่แหม่ เห็นบ่
ว่าปีนั้นเขาสูบปลาปลาคอมีแต่ตัวพอได้เลย
เออเออแม่นแม่นอีหลีอะ
นี่บ่ทางไหนอยู่ทางนั้น
โอ้ยเขาไม่ผ่อนรถติด
นั่งมา โยนกว่านี้ได้บ่
วันหนึ่งเขาบ่สุกเด้อ กินบ่แล้วก็แล้วเด้อเขาหนึ่งเท่านี้ล่ะ
ฮะ เบิ่แล้วก็แล้วบ่หากินอะไรกินแม่นบ่
กินบ่แล้วก็แล้วเด้อ
บ่อึดดอกร้านอาหาร ใครตัวมื้อนี้เขาเปิดอะ
เจ๊ตะบกเกิงตู้อองเจ๊ตะบกเกิง
เขาตัวมื้อนี้เขาเปิดทุกอย่างเขาปิดพร้อมโรงงานเด้
พูดเบิ่งเปิด
เปิด
อากาศตอนนี้กำลังดีเฮ็ดเวียกเพื่อนเลยเด้เกี่ยวเขาอย่างเนาะ
เฮ็ดหยังก็จมบ่มีให้เก่าเจ้าน่ะเนาะตอง
จ้า <laughs> มีเปลี่ยนแล้ว
เออ
หากลางยี่หนุ่ยไหม
อันแม่นแดดบ่ฮ้อนอันใดก็เมียคือเก่า อันพี่พรว่าอั่น สิเอาหมูไปใส่กำยายนุ่ยอีกอยู่พะนะ หมูตัวหนึ่ง
สั่ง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 
บ่ย้าน ตื่น ข่อยบ่ตื่น
สั่งมา
เราเสียนเราตั้งแล้วเราเสียนเอาเราเราเอานั่นมาแล้ว วันที่สิบสามมันวัดเฮ็ดบุญนั่นเนาะ
มาหวานหวานนะยายหนุ่ยสไลด์ให้น้ำเลยจ้า
นี่แหละพี่พรผู้ผู้ควบหมูเจ้าตัวหนึ่ง
มาหวานหวาน
ขอบคุณค่ะพี่พรขอบคุณล่วงหน้าค่ะบัดนี้สิบอกเก็บพวงบอกร้านเพิ่นหันมาให้พร้อม
<laughs>
มีดก็เข้าเขา
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอาจนว่ากล้ามแขนขึ้นเด้อพี่น้อง
พี่น้องว่าบ่จมได้นะ
ขอความกรุณาค่ะ
ว่าบ่จมได้แต่ว่าจมแบบสุภาพ
อัน ยังของเอเล่อยู่
เออ
แม่ขอยสั่งหมูไปไว้อยากไปเบิ่งไปเมียนแน่เด้อก็บ่ว่า
เออ
เอาข่อยมาได้ที่ข่อยกักตัวเนาะ
โทรศัพท์โทรศัพท์มันมาได้
เออเนาะข่อยก็ลืมข่อยลืมคิดพ่อข่อยข่อยคิดข่อยค่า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 จะคิดน้อยใจ
ปานนั้นมาบ่ญาติ ปานนั้นมาบ่ญาติ
ผมมันบ่มีมันบ่มีตนมีโตเนาะเห็นบ่ล่ะเฮาก็ลบเลี่ยงยากอยู่
ถ้าเจ้ามันบินต่ำเด้อ
อืม
อันอีหยังกองแดงกินเครื่องอยู่เฮ็ดแต่อาจารย์ใจกับอาจารย์บูดส่วนซานส่วนซาน
หนูก็นึกว่าจะเป็นของอันของอาจารย์ดนตรีเด้อนี่วะ
ว่าสิแม่น
ก็เลยบอกก็เลยบอกไปไปบุญไหว้กับเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามักเรื่องไงบัดนี้
บ่แม่นล่ะเด้อว่าแบบ
อืม
แม่หนุ่ยมาบัดนี้เอาของไผนี่ว่าซั่นอาจารย์ดนตรีได้บอกเรื่องเล่าว
อืม
บัดนี้จมพี่น้องว่าเฮาเอาไปให้แต่เช้าพะนะ
บอก
อันซุ่มขาหมูนั่นว่ายายปวงให้เอาให้เอาไปยามใดนี่ ประมาณแปด เก้าโมงเอาไปโลดพะ
ไปยังจานใจกับจานบูดตัดตับจนว่าสิเบิด
<laughs>
แล้วพ่อหมูมาตาย
หมูตัวนั้นเท่าไหร่ฮู้บ่ เก้าพันห้าพุ่นนี่เก้าพันหกแหม
หมูหมูมันแพงเนี่ยแม่เป็นแม่หมูวะ
เออ บ่รู้แต่บอกเขาว่าเอาเอาเอาประมาณนี้เด้อ
อืม
เอาประมาณสิบโลว่าจั่งซี้
อ๋อ
ว่าได้กินหลายมื้อเด้พวง
โอ้เพิ่นสิได้บุญหลายอยู่เนาะ
อืม
เออ
แม่นนี่วันที่สิบสามเมษายนเราเราสั่งปลานี่ให้ข่อยเบิ่งปลานี่น่ะร้อยโล แล้วการหมูตัวหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นหมูเบิดเลยได้บ่ป่ามันเก็บยากอยู่ดิ
ตอนเราก็ถามอยู่ว่าเราว่ามีคนคั่วซอยบ่ล่ะ เอ้าบ่มีคนคั่วมีปวงคั่วเบิดมื้อก็ได้ตัวก็เรื่อง
แม่น ปลานี่นี่เฮาก็สั่งร้านครัวเลย
อัดปิดได้ไป
มัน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 มั้นราคามันแพงเราต้องเอาหมูเขามาอั่นเลขขายน้ำมันล่ะ
โอ
เมื่อนั้นข่อยสิลาป่วยเด้อ
บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นยายพวงมันทรมานมันยายพวงมาทรมานยายหนุ่ยนี่
เอา บ่แม่นเด้ตอง ต้อง คันทำบุญเราต้องเฮ็ดมันจังได้บุญเด้เราต้องคั่วมันจังได้บุญ
พวงบ่ข่อยสิลาดอกเมื่อนั้น สิลา
ร้อยโลลองเบิ่งแล้ว
พวง ระวังระวังหมูกับปลาให้ข่อยเลือกหมูซะเถอะ
พี่พรฟังไว้เด้อ แม่นุ่ยเราเลือกเอาแต่หมูเบิดว่าซั่นปลาบ่เอาว่าซั่น
เอาก็อย่าสิปันเป็นร้อยปานนั้นเถอะสิบยี่สิบก็ว่าบุญ
เอาอีหลีนั่นแหล้ว แรงทำบุญเพิ่นเนาะเพิ่นกล้าคือหยังเด้เพิ่นใจกล้าดิ
พอแล้ว กล้าอยู่กูว่ากล้าอยู่แต่กราบงามๆ แต่ลอยโลกปานนั้นก็สวัสดีค่ะให้ทางร้านเขาเห็นมาให้เด้อค่ะ
บ่ข้อย
สิได้คิดแห่งดีแม่นบ่
ข้อยก็เลยว่าบ่ยากดอกพี่พรมันมีหลายคนอยู่พวก คนวงคนว้อยพวกผู้ชายหลายอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
หลายอยู่ไปแต่บ่บ่มีมีด
มีแต่ผู้มันมันแฮงแฮง
เขาเห็นกินอิ่มแล้วเขาก็หนีอาตัว
เว้าก็บ่หยุด
แม่นอีหลีล่ะวะ พี่พร
โอ้บอกเรื่องหมูได้หลายมื้ออีเจ็บปวง
คันเห็นคลิปนี้แล้วพิจารณาเด้อสิเอาแต่หมูกับเบิดเก่าเด้อ
เพิ่นสิได้บุญเพิ่นสิได้บุญหลายอยู่อายุบุญบุญเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นเพราะว่าเพิ่น
อันนี้บ่เกี่ยวกับเงิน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 ทำบุญเด้เงินทำบุญต่างหาก
ทำบุญแล้วก็ทำบุญเลี้ยงอาหารแล้วก็เลี้ยง
อืม
อันก็อย่าลืมทางแม่ครัวในเด้อค่ะกลาง
แม่นอีหลีบอกจริงพูดดีมีเหตุผลค่ะขอบคุณ
แม่ครัวสองคนน่ะ
อัน
ค่ะขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อย่าให้เข้ามาอ่ะ คนเบื้องหลังทั้งสองแม่ครัวนางข้างข้างบ่เอิ้นหอดได้อาจารย์นักดนตรีคอนวอยว่าติ
ค่อยเออ เออแม่น
แม่ครัวนางแนมตาเหลี่ยมเมาเมา บ่เคยสิยินซื้อลงไป
หางเครื่องแดนเซอร์ไปด้วยกัน
<laughs> เอาเพิ่นมีอยู่เพิ่นมีอยู่เพิ่นเว้าอยู่นี่
ธรรมดาเท่าใดเงียบหาย
นี่สิได้ก็สิได้นักพี่พรล่ะค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs>
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเพื่อความบันเทิงแต่ได้ได้อีหลีก็ดี
เพิ่น เออ มื้อนั้นอันนั้นเนาะพ่อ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 แก่เมียเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
อันพวง
อิดทั้งอิดทั้งหะทั้งสู้
เขาเห็นเขาได้ ยี่สิบสามสิบถึงสิบ่หลายเขาก็ดีใจเด้
เออ
เออผมยังมีส่วนร่วมนำเขาอยู่
เอาตอนเดี๋ยว
ยังมีตัวตน
แต่เก่าแม่นุ่ยเราบ่อยากได้เงินเด้พี่พรเราว่าเรากินเป็นพวกกับข้าวพวกน้ำจังซี่เด้เราว่าเรามัก
บ่เดี๋ยวนี้น้ำ อัน แม่สุภาพแจกจนว่าไปเอาแม่
น้ำก็ได้
<laughs> มันหลายหลายติ
น้ำก็เอาเงินก็ดี
เบาหวานก็ขึ้นแม่
บอกว่าก็คืนเอาเบิด
น้ำหนักก็ขึ้นขาก็ปวดวันนี้เลยสวัสดีค่ะสันบอกอันมือเมียอีมือได้ค่อยสิย่างย่องไป
เอาเบิดตัวอย่าง
พี่พรได้ยินแล้วบอกบอสเด้อเปลี่ยนแม่ครัวซะแม่ครัวผู้นี้โรคหลายโพด เดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็นั่นก็นี่
เบาหวาน
<laughs> เดี๋ยวก็เบาหวาน
อ้าว
อ่าพี่พรเลยพิจารณาดอกเราเว้าอยู่แล้วว่าตะลุตนแม่นุ่ยข่อยแท้
จัง ตะกี้เนาะ
มันบ่จะบ่ใส่บาปเราคักแต่เอาบ่มีคนเฮ็ดซอยเราติจังว่าจั่งซั้นอันข่อยเบิ่งในคลิปของบ่าวเอกกับบ่าวเข็ม อันก็มีคนเฮ็ดอยู่พวกจันบูดพวกอิหยัง
กินเขา
เออ
ครัวของเพิ่นเด้เพิ่นก็มาแบ่งเอาอยู่นี่ไปครัวของเพิ่นอยู่ข้างหลังทางอันแท่งน้ำน่ะเนาะเฮ็ดได้เนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่หั่น
อ๋อ
ของเพิ่นนั่นล่ะไป คอนวอยมีคนหนึ่งสองคนน่ะไปกินน้ำพอกกันโรตีอยู่หั่น
ว่าอยู่เอาพี่พรว่าอันหมวดจันบูดกับจันใจเอาไปเฮ็ด คือสิแม่ยนุ่ยคือสิได้ฟักไว้เขาทูฟิตบักหลายแท้ว่ะ
แบ่งไป
เพราะว่าอัน เราเอามาเฮ็ดถ้าเราไปเฮ็ดกินส่วนตัวจั่งซั้นมันบ่ได้กินทั่วถึง
อืม
ถ้าเรามาเฮ็ด อันนี้ไว้เราก็กินกับข้าวกินหยังดีแล้วได้กินทั่วหน้าทั่วตา
ที่แรกเราว่าสิเราว่าสิโอนเงินมา ให้นั่นเลย ให้ผู้นั้นผู้นี้จังซี่มันมันกินบ่เบิดวงแล้วว่าจังซี่
อืม
มันบ่ได้กินทุกคน
เออเราก็เลยเอาหมูเลย
เพิ่นเพิ่น โอเคเลยอ่ะเพิ่นความคิดเพิ่นโอเคเลยแบบนี้นะ
แม่น
เป็นแบบนั้น
บัดนี้สิบสามเมษายนนี่ถึงปลาถึงหมูแล้วเฮา เอาสิ
ป่าเสียจังลองลองไปเพิ่นคิดเมนูใหม่เพิ่นก็รู้ป่า
ปลานั่น ปลาเฮาก็ หนึ่งแพส่วนหนึ่งหนึ่งแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดไอ้ทอด
อันนึง ทอด
แล้วก็มื้อนึงก็เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเราเฮ็ดมีขนมเส้นพร้อมเด้เราว่า
อ๋อ
เอาสวัสดีค่ะถ้าร้อยโลปานนั้นเฮ็ดหยังก็บ่เบิด
<laughs>
เฮ็ดหยังก็บ่เบิดค่ะถ้าสิร้อยโล
อีหลี
เตรียมเมียไว้ทานแล้วเป็นวันนี้
มื้อนั้นคือสิมีธุระล่ะคือถ้าแม่นถ้าแม่นมีปลานิลบ่ทันครัวร้อยโลนะมื้อนั้นมีธุระ
เอาร้อยโลบ่ได้ ยากเด้ข้าวเดียวได้คันโตละคันโตละเกือบโล
ตัวละแม่นอยู่ถ้าตัวใหญ่น่ะเนาะถ้าตัวละโล
เอายังเอาเอาเฮ็ดจังไดเอา
เอาเฮาก็แพหนึ่งจัก อันจักน้อยเฮาก็มาเฮ็ดทอดจักน้อยเนาะก็เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น ส่ำนั้นก็เบิด
คือตอนตอนตอนล่าสุดที่เพิ่นเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแซ่บๆเลย
แม่น
เพราะว่ามันมีตอนตอนเนื้อของปลานิลเนาะโอ้แซ่บขนาด แต่มันเป็นน้ำยาลาว
พี่พรฟังแล้วอ่าอ่าพิจารณาเด้อแม่นุ่ยเราเว้าแล้วเออโอเค เอา ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิร่วมทำบุญกับปอดวันที่สิบสามเมษายน
อ๋อถวายที่ดินน่ะบ่
อ่า แม่นถวายที่บิน อืม
ตรงไหนของเพิ่น
ก็สิว่านั่นบ่
วัดบ้านน้อยวัดบ้านน้อยเพิ่นเขา
วัด วัดนี่วัดบ้านอันอันน้อยหนองเหนือนี่เนาะ
เออเพิ่นสิ พระน่ะเพิ่นอยากได้ที่ต่อไปอีกเขาไทบ้านสิขายให้คือมันติดกับวัด
แม่น
อ๋อ
เราก็เลยอยากได้เป็นสื่อต่อไปว่าเป็นที่
อันเขี้ยมห่วยไปหันไหม
แม่นแม่นมันหน่อยเดียวนั่นล่ะ
ฝากเมี่ยมไปน่ะฝากเมี่ยมไปน้อยเดียวนั่นมันสิมีอีกอยู่นั่นมันมันมันจะบ่สวยเพิ่นสิซื้อใส่กันนั่น
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเป็น
เพิ่นอยากให้มันเป็น
อืม
ถาด
พื้นเดียวเลย
เป็นหยังคือฮู้ว่าเป็นยุคเมี่ยมเตียบ่นั้นไปกู้เขาซอยอันอันร้านฟ้าใสไหม
นึกว่าไปตกลักตกเวทวัด
อืม
บ่ล่ะ
เอาหมด
มันของวัดจังได๋ห่วยอ่ะ ห่วยมันผ่านวัดไปหัน <laughs> เอาสั่นล่ะพี่น้องอ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สำบาย